โอ้ยไปเอาของช่วยกันอยู่
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันที่ หก ของการเดินทางนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราวัดอุณหภูมิแล้วอยู่ที่ สิบสี่หรือ สิบห้า องศานะฮะ เช้านี้นะฮะตื่นมาอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเอ็ด องศานะครับ เย็นมากเลยวันนี้ ก็ดีนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรามาอากาศเย็นทุกวัน เดี๋ยวเราเดินไปกินมื้อเช้าที่ทางทางรีสอร์ทจัดไว้ให้ดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ตื่นมาประมาณแปดโมงเช้านะฮะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า วันนี้เราเก็บของออกจากเชียงดาวนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าเมืองเชียงใหม่นะครับ ไปพักในคืนที่หกนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าเมืองเชียงเอ่อเชียงใหม่นะครับ อีกเจ็ดสิบโล เดี๋ยวอยากจะพาไบค์ไปเที่ยวสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีสักนิดนึง
Okay.
เขาบอกว่าเปิดประมาณสามโมงเย็น เดี๋ยวเราอาจจะไปแวะร้านกาแฟกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยไปที่สวนสัตว์ตอนเย็น ที่ตรงที่เราตรงเข้าเมืองเชียงดาวรถเยอะนะครับ เราก็เลยใช้ทางลัด เป็นทางลูกรังนะฮะมาออกถนนใหญ่นะครับ เราออกเดินทางจากเชียงดาวกันนะครับ อากาศในวันนั้นนะก็เป็นอากาศที่พวกเรารู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะฮะเป็นเช้าที่อากาศเย็นสบายมาก ก่อนเข้าตัวเมืองเชียงใหม่เราก็เติมน้ำมันกันหน่อยนะครับ เต็มถังนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าเชียงใหม่ไปหาอะไรกินกันนะฮะในช่วงเย็น เข้าเมืองเชียงใหม่นะครับ เรามาแวะกินอาหารพื้นเมืองกันที่ร้านห้านถึงเชียงใหม่นะฮะเป็นอาหารพื้นเมืองราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะครับ หลังจากที่เรากินมื้อเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาแวะร้านกาแฟชื่อว่าร้านกาแฟ Number สามสิบเก้า Cafe นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟชิคๆนะ เป็นกาแฟริมบึงในสวน ก็บรรยากาศดีมากนะครับ เราซื้อกาแฟมานั่งกินกันอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับ น้องไบร์ทก็กินโกโก้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปยังไนท์ซาฟารีกันนะฮะ
หลังจากที่เราเข้าเมืองเชียงใหม่นะครับ เราเอาของเข้าที่พักกันแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นนี้นะครับ เราจะพาน้องไบรท์ไปเที่ยวที่สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีนะครับ เป็นการมาสวนสัตว์ครั้งแรกของไบรท์เลย เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะรู้เรื่องไหมสนใจสัตว์ไหมนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีกัน ครับเราเดินทางมาถึงที่สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันดีกว่า เราเดินทางขึ้นรถมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชมไนท์ซาฟารีเอ้าไม่ใช่สิ day safari นะฮะตอนนี้
เรานั่งรถรางมาได้สักพักนะครับไบร์ทเขาก็ตื่นตาตื่นใจกับสัตว์รอบๆนะ สัตว์จะอยู่ด้านสองข้างทางของจุดที่รถวิ่งผ่านนะครับ ก็มีการให้อาหารสัตว์ในบางจุดด้วยนะครับ ก็ไบร์ทเขาก็ตื่นเต้นพอสมควรเลยนะ ทำดีมากนะครับที่นี่ก็คือนั่งรถรางเนี่ยเราไม่ต้องเดินไกลนะครับ รถรางเขาจะพาเรามา แต่ว่าจริงๆอ่ะที่นี่เขาจะเน้นนั่งกลางคืนกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากไบร์ทเขายังเด็กอยู่นะ เราก็เลยเออซื้อรอบเย็นนะครับ จะได้เห็นสัตว์ชัดเจนหน่อยนะฮะ ให้ไบร์ทเขาได้ดูสัตว์แต่ละชนิดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ หลังจากที่เรานั่งรถรางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปดูการแสดงตอนช่วงกลางคืนต่อนะ เดี๋ยวเราไปนั่งพัก แต่ระหว่างนั้นอ่ะเราเกิดทำกล้องตกนะคุณผู้ชมเสียดายมากเลย เราเลยไม่มีกล้องถ่ายแบบช่วงการแสดงในช่วงกลางคืนเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังมีกล้องสำรองอีกตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราไปเอามาใช้ในวันต่อไปสำหรับวันพรุ่งนี้ฮะ
Okay. อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันที่เจ็ดของการเดินทางนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่บ้านแม่กำปองนะครับ ก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพช่วงเย็นนะฮะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวบ้านแม่กำปองกันหน่อยดีกว่า
Okay.
เรามาเชียงใหม่หลายครั้งแล้วแต่แม่กำปองเนี่ยเรายังไม่เคยมาสักทีนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่แม่กำปองกันดีกว่า ไปกันเลย
จากเชียงใหม่นะครับเดินทางไปยังแม่กำปองระยะทางก็ไม่ไกลมากนะ ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็จะไปถึงที่แม่กำปองแล้ว เส้นทางก็ขับสบายนะครับ เป็นทางลาดยาง เข้าหมู่บ้านถนนจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับ ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เรามากินมื้อเที่ยงกันก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเล่นในตัวหมู่บ้านกันครับ เราแวะถ่ายรูปกันที่ร้านสว่างคาตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นไปบนยอดเขานะครับ ไปที่ร้านกาแฟเดอะใจแอนนะ ก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่บนยอดเลยทางขึ้นเนี่ยชันพอสมควรเลยนะครับ ใครที่เดินทางขึ้นก็แนะนำว่าใช้เกียร์ L หรือเกียร์หนึ่งนะ ค่อยๆเดินทางขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังครับ เราเดินทางมาถึงที่ร้านใจแอนแล้วก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่บนต้นไม้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ
อ่ะอ่ะอีกคำนึงอีกคำนึง
อันนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงยังร้านกาแฟเดอะใจแอนนะครับ เป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่บนต้นไม้นะฮะไม่ใช่ตั้งอยู่สิเขาทำสร้างขึ้นมารอบๆต้นไม้นะครับ จะมีวิวที่สวยงามมากเป็นร้านกาแฟเดียวนะครับเส้นทางขึ้นมาก็ คดเคี้ยวพอสมควรนะครับต้องชำนาญทางนิดนึง ความสูงที่นี่สูงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับอากาศน่าจะเย็นสบายตลอดปีฮะ
สวัสดีค่ะ ทุจ้าจ้ะ
ขณะนี้นะครับเราเดินทางมาถึงยังหมู่บ้านแม่กำปองนะครับอยู่ที่ความสูงเก้าร้อยเมตรนะครับก็เป็นทางลัดเลาะตามเขามาเป็นทางแคบๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศหมู่บ้านกันดีกว่าไปกันเลย
เราก็ใช้เวลาเดินเล่นอยู่บนหมู่บ้านแม่กำปองนี้อยู่พักใหญ่เลยนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านที่น่ารักมากๆ เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่บนเขานะครับ ถนนในหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ใครขึ้นมาก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะ วันนี้เขาบอกว่าเป็นวันพุธ เป็นวันที่แบบร้านอาหารหรือว่าร้านค้าเนี่ยหยุดกันเยอะนะครับ ไม่แน่ใจว่าเราอาจจะมานอกเทศกาลด้วยหรือเปล่านะ แต่ก็คนก็ยังมีแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ ก็เดินสบายๆ เราเดินอยู่พักใหญ่เลยครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่มันดีมากจริงๆนะครับมีน้ำตกไหลผ่านกลางหมู่บ้านเลยนะ ก็เดินไปนั่งกินกาแฟก็มีร้านที่แบบนั่งริมน้ำอยู่หลายร้านเลย ก็ลองเลือกหาเลือกนั่งกันได้นะครับ ได้บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ในหมู่บ้านแม่กำปองนี้ฮะ
หลังจากที่เราเดินแม่กำปองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ทีแรกตั้งใจว่าจะออกไวกลับบ่ายสาม เดินไปเดินมาชอบหมู่บ้านที่นี่ครับ ก็เลยเดินเพลินเลย ไปมาหกโมงเย็นก็เดี๋ยว กลับถึงน่าจะประมาณกรุงเทพประมาณตีสามนะครับ โอเค ยังไงช่วงนี้เบียร์เดเวต้องขอลาไปก่อนนะครับ และไงพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับช่วงนี้ทริปครบรอบแต่งงานนะฮะ เรามากันทั้งหมดหกคืนเจ็ดวันนะครับ แล้วถึงพรุ่งนี้เช้าก็ตีสักแปดวันนะฮะ และไงพบกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับช่วงนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ